สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินไทยนะครับ คาดการณ์ GDP ไทยติดลบหนักนะฮะกนง.นะครับคณะกรรมการนโยบายทางการเงินนะของธนาคารแห่งประเทศไทยนะก็ได้ลดดอกเบี้ย ลงนะครับเหลือเพียง 0.50% ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะครับจาก ปัญหานะครับวิกฤตโควิด -19 นะครับคำถามคือนะจะกดต่อเหลือศูนย์หรือเปล่านะคือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะจะใช้ Zero Interest Rate Policy หรือเปล่า นะ ZIRP นะจะมาที่เมืองไทยหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจนะถึงพื้นฐานนะครับนะของเศรษฐกิจในขณะนี้ของไทยเรานะครับเอาดูเรื่องของ ข้อมูลนะครับจากสภาพัฒน์ก่อน ในต้นอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสภาพัฒน์เนี่ยประกาศ GDP ไทยปี 63 นะค่าติดลบ 5-6% นะเผยไตรมาสแรกเนี่ยติดลบ 1.8% นะ ก็เรียกว่าติดลบน้อยกว่าที่คาดการณ์นะแต่ว่าไตรมาส 2 นี่แหละครับนะติดตามดูกัน โดยเนื้อหาข่าวนะครับจาก The Standard นะครับก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับนะที่นำมานะ ทศพรสิริสัมพันธ์นะครับเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับหรือสสช.นะหรือสภาพัฒน์นะกล่าวว่าปี 2563 นี้ คาดการณ์ว่า GDP ไทยเนี่ยอยู่ในกรอบติดลบ 5 นะครับถึงติดลบ 6% โดยมีค่ากลางที่ลบ 5.5% สาเหตุหลักนะครับมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งสถานการณ์โลกและในไทยพร้อมประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ปี 2563 ของไทยนะครับติดลบ 1.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับมาจากตัวเลขเศรษฐกิจเกือบทุกภาคส่วนปรับตัวลดลงได้แก่ที่พักการบริการจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงจากการล็อกดาวน์นะรวมถึงการใช้จ่ายภาครัฐที่มีความล่าช้าในปีนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลชิ้นแรกนะฮะ จากทางสสช.นะครับว่า GDP ไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าจะติดลบ 5 ถึงติดลบ 6% นะฮะ ชิ้นที่2นะครับที่จะมาทำความเข้าใจนะถึงพื้นฐานนะเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้นะครับ CIMB ไทยนะ ปรับลดคาดการณ์ GDP ไทยปีนี้นะจะติดลบ 8.9% นะจากก่อนหน้าที่มองไว้ลบ 6.4% นะครับอันนี้ก็มาจาก The Standard นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลไว้ณที่นี้นะครับ วันนี้นะครับ 20 พฤษภาคมนะอมรเทพจาวราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยกล่าวว่าทางสำนักวิจัยปรับลดมุมมองการเติบโตทางเศรษฐกิจปี 2563 นี้ลงโดยคาดว่าจะอยู่ที่ลบ 0.9% จากก่อนหน้านี้ที่คาดว่าจะอยู่ราวลบ 6.4% และตามสมมติฐานใหม่นี้ถือว่าเศรษฐกิจไทยจะหดตัวรุนแรงกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งที่เศรษฐกิจไทยในปี 2541 หดตัว 7.63% นะครับ ซึ่งปี 2541 เนี่ย GDP ไตรมาส 2 หดตัวลึก 12.53% ทั้งนี้ไตรมาส 1 ของปี 63 นะครับ GDP ไทยอยู่ที่ลบ 1.8% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันปีก่อนนะ และหากเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ภาวะถดถอย โดยสาเหตุหลักมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจำนวนนักท่องเที่ยวหดตัวถึง 38% กระทบต่อธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร และกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวนะครับ นอกจากนี้อุปสงค์ภาคต่างประเทศก็ชะลอตัวและกระทบภาคการส่งออกของไทย โดยการระบาดของโควิด -19 จากจีนไปทั่วโลก มีผลให้มีคนว่างงานในหลายประเทศ และคนก็ระมัดระวังในการจับจ่ายซื้อของ เมื่อการส่งออกกระทบภาคการผลิตจึงมีปัญหาตามมา นี่เขาเท้าความนะละเอียดดีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับความหวังของเศรษฐกิจไทย อย่างการลงทุนของภาครัฐยังมีความล่าช้าในการออกงบประมาณรายจ่ายทำให้การบริโภคและการลงทุนของรัฐบาลหดตัว ขณะที่ไตรมาส 2นะครับของปี 63 คาดว่าเศรษฐกิจไทยยังหดตัวต่อเนื่องอาจสูงถึง 14% แม้รัฐบาลจะอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ นะครับ ระบบ ผ่านมาตรการชดเชยรายได้ต่างๆและธนาคารแห่งประเทศไทยธปท.ออกมาตรการช่วยลดภาระผู้กู้ชั่วคราว รวมถึงการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายพร้อมอัดฉีดเงินนะเพื่อรักษาเสถียรภาพตลาดตราสารหนี้ แต่ว่าความเสี่ยงไตรมาส 2 ในปี 63 นี้นะครับยังมีปัจจัยความเสี่ยงสูงขึ้นโดยเฉพาะในภาคต่างประเทศที่การส่งออกสินค้ามีโอกาสหดตัวได้ถึง 20% และจำนวนนักท่องเที่ยวมีโอกาสหดตัวได้ถึง 90% อย่างไรก็ตามนะคาดว่าไตรมาส 2 ของปี 63 GDP จะหดตัวมากที่สุด และทยอยลดการหดตัวลงในช่วงที่เหลือของปีโดยคาดว่าเศรษฐกิจไทยช่วงครึ่งปีหลังอาจหดตัวราว 10% นะฮะ แต่สำหรับนักลงทุนเขากลับมองโลกในด้านบวกมองว่าเศรษฐกิจกำลังจะถึงจุดต่ำสุดในช่วงนี้สถานการณ์กำลังคลี่คลายไปด้วยดีไม่ว่าจะเป็นการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจการลดลงของจำนวนผู้ติดเชื้อและมองสภาพคล่องที่มีล้นประกอบกับราคาสินทรัพย์ที่ย่อลงอยู่ในระดับที่น่าสนใจในการลงทุน เราจึงเห็นราคาหุ้นและราคาสินทรัพย์ต่างๆทะยานกลับขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วหลังดิ่งลงมาในช่วงเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนนะครับเป็นภาพคล้ายๆกับสายฟ้าฟาด นั่นเพราะนักลงทุนมองอนาคตขณะที่นักเศรษฐศาสตร์มองปัจจัยพื้นฐานในปัจจุบัน เราจึงเห็นภาพผลกระทบจากโควิด -19 ในภาพที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นร่วมกันคืออนาคตจะสดใสกว่าปัจจุบัน และเราจะสามารถฝ่าฟันให้พ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ในไม่ช้านะครับอมรเทพกล่าวในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาข่าวชิ้นที่2นะบ้าน CIMB ไทยก็คาดการณ์ว่า GDP หดตัวแรงกว่าสสช.นะครับลงไปถึงลบ 8.9% ในขณะที่สสช.คาดการณ์ว่าที่ค่าเฉลี่ยประมาณลบ 5.5% นะ ข่าวอีกชิ้นหนึ่งนะครับจาก Post Today นะครับขอขอบคุณไว้นะก่อนที่ผมจะวิเคราะห์เนี่ยต้องเอาพื้นฐานให้เราเห็นก่อน นะจาก Post Today นะครับกนง.ลดดอกเบี้ยเหลือ 0.5% นะครับพยุงเศรษฐกิจจากพิษโควิดนะกนง.เสียงแตกลดดอกเบี้ยอีก 0.25% นะอุ้มเศรษฐกิจจากพิษโควิดนะนายทิตนันนะครับมัลลิกามาศนะครับเลขานุการคณะกรรมการนโยบายทางการเงินกนง.แถลงผลการประชุมกนง.ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 คณะกรรมการมีมติ 4 ต่อ 3 เสียงนะให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% ต่อปีจาก 0.75% เป็น 0.50% นะครับต่อปีโดยให้มีผลทันที ในการตัดสินนโยบายคณะกรรมการนะประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2563 มีแนวโน้มหดตัว กว่าประมาณการเดิมนะตามแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่หดตัวรุนแรงกว่าที่คาดและผลประกอบจากมาตรการ ควบคุมการระบาดทั่วโลกอัตราเงินเฟ้อทั่วไปมีแนวโน้มติดลบกว่าที่ประเมินไว้เสถียรภาพระบบการเงินเปราะบางมากขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจ นะครับกรรมการส่วนใหญ่เห็นว่านโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นจะช่วยลดผลกระทบจากปัจจัยลบนะที่เกิดขึ้นรวมทั้งสอดประสานกับมาตรการการคลังของรัฐบาลและมาตรการด้านการเงินและสินเชื่อที่ได้ออกไปก่อนหน้านี้นะขณะที่กรรมการ3ท่านเห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ก่อนนะครับ การประชุมครั้งนี้และเร่งรัดประสิทธิผลของมาตรการด้านการเงินและสินเชื่อที่ได้ประกาศไปแล้วคณะกรรมการโดยรวมเห็นว่าควรผลักดันให้สถาบันการเงินเร่งปรับปรุงโครงสร้างหนี้ของลูกหนี้โดยเฉพาะครัวเรือนและธุรกิจ SME นะครับให้เกิดผลในวงกว้างมากขึ้นและเร่งรัดการให้สินเชื่อผ่านโครงการต่างๆที่ได้ออกมาก่อนหน้าเพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่องให้ตรงจุดและทันการ เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มหดตัวกว่าที่ประเมินไว้การท่องเที่ยวและการส่งออกสินค้าได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจประเทศคู่ค้ามากกว่าคาดขณะที่อุปสงค์ในประเทศทั้งการบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนหดตัวกว่าที่ประเมินไว้จากการว่างงานที่เพิ่มสูงขึ้นและมาตรการควบคุมการระบาดนะครับ อย่างไรก็ดีนะมาตรการการเงินการคลังจะมีส่วนช่วยบรรเทาปัญหาสภาพคล่องของครัวเรือนและธุรกิจรวมทั้งสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยทยอยฟื้นตัวได้คณะกรรมการเห็นว่ามาตรการด้านการคลังที่ตรงจุดและทันการยังมีความจำเป็นต่อการสนับสนุนการจ้างงานและธุรกิจ SME เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและรักษาศักยภาพการเติบโตในระยะต่อไปนะครับ เอาละครับใครสนใจก็ไปสามารถหาอ่านได้นะครับใน Post Today นะฮะ โดยสรุปก็คือตอนนี้เนี่ยนะถ้าเราดูจากปัจจัยพื้นฐานของไทยก็คือ GDP นะครับติดลบกว่าที่คาดการณ์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเยอะมากนะ ก็จากปลายปีที่แล้วนะบอกว่า GDP น่าจะหดลงเหลือ 2% 1% 0.5 ตอนนี้ทำลายทุบสถิติใหม่เลยครับ ติดลบ 8.9% นะ CIMB ทำนายไว้ ขณะที่สสช.ก็ให้อยู่ในช่วงประมาณติดลบ 5 ถึงติดลบ 6% ที่ค่าเฉลี่ยประมาณลบ 5.5% นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกนง.เนี่ย ถึงจำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่า ถัดจากนี้ไปอีก3เดือน6เดือน ตามที่ผมคาดการณ์ว่า มันถึงเวลาที่มีการกู้หนี้สินเพิ่มส่วนหนึ่ง และหนี้สินค้างเก่าที่มีมาก่อนวิกฤตโควิด -19 นะที่มีการหยุดพักชำระหนี้ ทั้งต้นและดอกเบี้ยเนี่ยมันกลับมาเดินนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย ธนาคารพาณิชย์นะครับนะก็ไม่สามารถที่จะลดต้นทุนได้นั่นเอง เมื่อไม่สามารถลดต้นทุนได้เนี่ยนะก็กระทบกับ ทั้ง SME แล้วก็ ผู้บริโภครายย่อย นะก็จะส่งผลกระทบต่อหนี้สินครัวเรือนนั่นเองนะนั่นคือเหตุผลนะครับว่าทำไมกนง.เนี่ย ต้องกดดอกเบี้ยลงอีก 0.25% นะเหลือต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ 0.50% นะเพื่อช่วยเหลือ นะ เรียกว่า SME แล้วก็ สินเชื่อรายย่อยนะครับไม่ให้กลายเป็นหนี้เสียไม่ให้เกิดการ default ผิดนัดชำระหนี้ในอีก3เดือน6เดือน หรือถึงสิ้นปีนี้นะครับก็เป็นไปได้ว่าแนวโน้มของ นโยบายดอกเบี้ยของกนง.เนี่ยผมมองว่ายังลงได้อีก2เม็ดนะยังเหลือกระสุน2เม็ด อีกลงอีกครั้งละ 0.25% นะ ก่อนที่จะหมดกระสุนนะพอหมดกระสุนจะเกิดอะไรขึ้นครับ คำถามก็คือว่า จะสามารถหยุด ปัญหานะครับสินเชื่อได้ไหมหรือว่า ปัญหาที่กังวลกันจริงๆก็คือการผิดนัดชำระหนี้ ในอีก3เดือน6เดือน1ปีหรือ2ปีข้างหน้านะครับนั่นแหละครับคำถามก็คือเป็นไปได้ไหมนะครับที่กนง.หรือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะ กดดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์ เราจะเห็น Zero Interest Rate Policy ไหมเซิร์ฟในไทยไหมมีโอกาสนะครับ ถ้านะเศรษฐกิจ ยังอ่วมอยู่นะในอีก3เดือน6เดือนเนี่ยปัญหาของหนี้สิน นะว่ามันจะมีโอกาสไหมที่จะเป็นหนี้เสีย มีโอกาสไหมที่จะผิดนัดชำระหนี้ก็มีโอกาสที่เห็นดอกเบี้ยกดลงอีก 0.25% และกดลงอีก 0.25% นะ2รอบเหลือศูนย์ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแน่นอนนะแต่คำถามคือเอาอยู่ไหม นะถ้า ดอกเบี้ยไม่เหลือ ดอกเบี้ยเงินฝากนะครับนะแต่ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยยังไงเขาต้องคิด มันก็จะส่งผลกระทบกับ saving นะครับการออมของคนไทยแน่นอนนะถ้าคนไทยไม่ออมแล้วคนไทยไปที่ไหน มันจะถูกดันเข้าสู่ตลาดหุ้นไหมนะหรือว่าตลาดพันธบัตร นะครับหรืออย่างไร นะตรงนี้ก็ ต้องติดตามดูกันต่อ นะแต่ถามว่ามีโอกาสไหมที่ดอกเบี้ยนโยบายของไทยจะลงถึงศูนย์ก็มีโอกาสนะถ้ามันเกิดสัญญาณว่าจะเกิดหนี้เสียในระบบไม่ว่าจะเป็น SME หรือว่าหนี้รายย่อยหรือแม้แต่หนี้ขององค์กรขนาดใหญ่ นะครับเพราะว่าสิ่งนี้มันจะส่งผลกระทบดึงกัน นะยึดโยงกันเป็นระบบนะจะดึงกันแล้วมันก็ส่งผลกับเครดิตนะความน่าเชื่อถือ ของระบบ เศรษฐกิจนะครับการเงินไทยนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันลดลงจนถึงศูนย์แล้วนี่ยังเอาไม่อยู่ เราจะเห็นดอกเบี้ยเป็นลบไหมนะ <laughs> negative interest rate policy จะมีโอกาสเกิดขึ้นในไทยไหมถ้าเกิดขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาจะผลักทุกคนเนี่ยนะไม่ให้ออมเงิน แต่ให้เป็นนักลงทุน นะหรือทุกคนอาจจะต้องเข้าสู่ระบบที่ต้องไปสินเชื่อหรือเปล่า นะ หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยนะจะต้องไปสร้างหนี้สิน นะ <laughs> ไม่สนับสนุนให้ท่านออมเงินนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับใน เศรษฐกิจยุคใหม่ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนนะหรือมันเป็นสัญญาณว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะต้องรีเซ็ตแล้วระบบนี้มันจะไปต่ออย่างไรอันนี้เป็นคำถามที่ผมเคยถามไว้ นะเมื่อ2ปีที่แล้วนะตั้งแต่เริ่มต้นทำคลิปในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับนะวันนี้ก็เริ่มเห็นละว่ามันส่งผลมาที่ไทยดอกเบี้ยต่ำสุด 0.50% ไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของไทย แล้วถ้ามันลงต่ำถึงสุดถึงศูนย์มันจะไปไหนต่อ นะระบบเศรษฐกิจแบบนี้งงนะ ไม่สนับสนุนให้คนออมเงินเพราะดอกเบี้ยเป็นศูนย์แล้วให้เอาเงินไปที่ไหน ให้ท่านไปลงทุน <laughs> แล้วลงทุนอะไรครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หรือจะให้ท่านเป็นหนี้เป็นสินเข้าสู่ระบบสินเชื่อ นะ นั่นก็แบบว่า ระบบนี้นะถูกตั้งคำถาม นะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ